สวัสดีครับผมสมเกียรติไกรยา เรียนท่านผู้บริหารเพื่อนครู ทุกท่านนะครับ มาพบกันใน ประเด็นของการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ วันนี้ จะมานำเสนอนะครับในประเด็นของการ ทบทวนในเรื่องของกระบวนการขับเคลื่อน นะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ ได้นำมาใช้ในการขับเคลื่อนนะครับ เพื่อให้คุณครู และผู้บริหารนะครับได้เข้าไป เข้าไปดูแล้วก็ไป ใช้บริการนะครับเพราะว่าทำขึ้นมาแล้วก็ต้องการที่จะให้เพื่อนครูและผู้บริหารเข้าไปใช้บริการเครื่องมือนะครับแล้วก็ใช้ในการสื่อสารด้วยนะครับเพื่อให้การขับเคลื่อน เป็นไปในทิศทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับในสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสนะครับ ก็การ สื่อสารออนไลน์ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบายนะครับ เครื่องมือที่พัฒนาขึ้นนะครับก็ ประกอบด้วยเว็บไซต์นะครับกลุ่ม ไลน์ เพจ Facebook นะครับแล้วก็เครื่องมือนิเทศนะครับแล้วก็ กลุ่มเครือข่ายที่ ใช้ในการประสานงานนะครับก็ต้อง ขอบคุณทั้งผู้บริหารและก็เพื่อนครูนะครับ โรงเรียนต่างๆนะครับที่เข้ามาใช้บริการแล้วก็ได้แจ้งรายชื่อครู ผู้รับผิดชอบ การขับเคลื่อน ในด้านการพัฒนาทักษะอาชีพนะครับให้กับทาง สำนักงานเขตนะครับ ไปดู ตัวที่หนึ่งเลยนะครับในเรื่องของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่ได้ทำขึ้นนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป ไปชมได้นะครับเข้าไปทางเว็บไซต์ของกลุ่มนิเทศนะครับไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานเขตแล้วก็ไปที่เว็บไซต์กลุ่มนิเทศ แล้วก็ก็จะมีเว็บไซต์การขับเคลื่อนนะครับหรือที่แจก ที่แจกให้นะครับหรือที่แจกให้ก็ เป็น คิว อาร์ Code นะครับในวันที่ออกไปพบปะครูทั้งสิบกลุ่มโรงเรียนก็แจก คิว อาร์ Code ให้นะครับ หรือมีช่องทางใดที่จะช่วยแชร์ นะครับเว็บไซต์นี้เป็นฐานข้อมูลนะครับเป็นที่เก็บเอาไว้เป็นที่เก็บองค์ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนรวมทั้งเอกสารดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ในเว็บไซต์เครือข่ายพัฒนาทักษะอาชีพสพป.ศรีสะเกษเขตสี่นี้นะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากฝากเผยแพร่ด้วยนะครับ ต่อไปเครื่องมือ เครื่องมือที่สองก็คือกลุ่มไลน์นะครับนี่คือกลุ่มไลน์นะครับ ตอนนี้มีเนี่ยตามตัวเลขนะครับตามตัวเลขมีสมาชิกเข้ามาแล้วเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดท่านนะครับ ต้องการ ต้องการให้ คุณครูที่สอนทักษะการงานอาชีพทุกท่านนะครับเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับเป็น Open เป็นเป็น Open นะ Open Chat ก็ รับได้ไม่อั้นนะครับรับได้ไม่อั้นก็ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้ามาในกลุ่มนะครับถ้า ถ้าอย่างไรก็เผยแพร่ตรงเผยแพร่ในส่วนของ คิว อาร์ Code ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับตัวนี้ก็ทำ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ยินดีต้อนรับคุณครู ที่สอนการงานอาชีพทุกท่านที่ต้องการพัฒนาทักษะกระบวนการเรียนการสอนรวมทั้งต้องการสื่อ สื่อการสอนต่างๆสื่อสารกันโดยตรงนะครับกับผมเข้ามาทาง Open Chat ของกลุ่มไลน์นี้นะครับชื่อกลุ่มไลน์ว่า กลุ่มครูเครือข่ายขับเคลื่อน ทักษะอาชีพสพปศรีสะเกษเขตสีลองลองเข้ามาดูนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ต่อไปเครื่องมือที่สามนะครับอ๋อตัวนี้ตัวนี้เครื่องมือที่สามนี่เป็น เป็นเป็นเริ่มเป็นภาพแล้วนะครับเริ่ม เห็นคุณครูเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายผมถือว่าเป็น เป็นกระบวนการหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งในการที่เราจะได้รู้จักกันแล้วก็พบปะกันแล้วก็ นอกจาก นอกจากรู้รู้จักหน้าตาเห็นเห็นหน้าเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับผมก็จะรู้จักคุณครูด้วย แล้วก็จะสื่อสารไปถึงคุณครูเพื่อ มีช่วงของการออกนิเทศติดตามหรือไปตรวจเยี่ยมหรือว่าไป พบปะเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนะครับว่าทำยังไงบ้างตอนนี้ทำอาชีพอะไรบ้างในโรงเรียนนะครับต้องการพัฒนาให้เป็นนวัตกรรมหรือต้องการทำผลงานทางวิชาการอะไรต่างๆด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขอบคุณคุณครูที่รายงานชื่อเข้ามาโรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้แจ้งชื่อเข้ามานะครับอ ขอรายชื่อคุณครูที่เป็นแกนนำสักคนละหนึ่งคนละหนึ่งโรงเรียนละหนึ่งคนก่อนนะครับโรงเรียนละหนึ่งคนก่อนขอบคุณมากที่ส่งรายชื่อเข้ามานะครับ ต่อไป เครื่องมือชนิดที่ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สี่แล้วนะ ตัวนี้เป็นเครื่องมือนิเทศหรือเครื่องมือที่ใช้ในการนิเทศติดตาม ปรับใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมผมรู้สึกจะส่งให้ทางกลุ่มไลน์แล้วนะครับแล้วก็แชร์ไป ไปในกลุ่มต่างๆก็ถ้าถ้าเจอที่ไหนก็แชร์ให้ด้วยก็แล้วกัน เป็นเครื่องมือที่ใช้นะครับเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ เขาเรียกว่า checklist นะครับว่าทำไม่ทำนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาอะไรบ้างโรงเรียนไปลองเอาเอาเอาคู่มือเอาแนว แนว แบบนิเทศนี้นะครับไปปรับใช้เป็นการนิเทศภายใน ก็จะทำขึ้นมาให้นะครับเดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของเครื่องมือนิเทศนะครับ ต่อไป ในเรื่องของเพจโอ้ผมยังไม่ได้เอาเพจขึ้นไม่เป็นไรท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของ เรื่องของเพจนะครับท่านเข้าไปที่เว็บไซต์การขับเคลื่อนนะครับอยู่เมนูทางขวามือจะมีเพจ Facebook นะครับเป็นเพจขับเคลื่อนโดยเฉพาะทำเป็นเพจขึ้นมานะครับ ตัวนี้ถ้ามีโอกาสก็ เข้าไปเข้าไปกดถูกใจเข้าไปกดถูกใจก็จะเป็นสมาชิกของกลุ่มสามารถที่จะโพสต์สิ่งต่างๆขึ้นมาบนบนเพจของการขับเคลื่อนได้นะครับ ในเรื่องของการแนะนำเครื่องมือนะครับในการ ขับเคลื่อนคิดว่า คงพอเห็นภาพตัวเครื่องมือแล้วท่านเข้าไป ใช้บริการหรือเข้าไปเป็นสมาชิกหรือเข้าไปเปิดดูนะครับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับ เพื่อนครูทุกท่านนะครับที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและก็พัฒนา เยาวชนของเรานะครับในด้านการพัฒนาทักษะอาชีพให้ มีความรู้ความสามารถนะครับเราจะใช้กระบวนการ นะครับในการขับเคลื่อนเพื่อ เพื่อขับเคลื่อนไปอย่างมีระบบนะครับขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับพบกันในคลิปต่อไปครับ